สสว.ร่วมกับช้อปปี้จัดแคมเปญออนไลน์ Thai SME Privilege Deals บนช้อปปี้ชวนเลือกซื้อสินค้าคัดสรรรับส่วนลดพิเศษ 1 เมษายน ถึง 31 พฤษภาคม 68 นี้พร้อมเชิญชวนผู้ประกอบการ SME พัฒนาศักยภาพผ่านเครื่องมือใหม่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ สสว.ยังคงมีความร่วมมือในมิติการขยายช่องทางการตลาดกับช้อปปี้อย่างต่อเนื่องเพราะแพลตฟอร์มจำหน่ายสินค้าออนไลน์มีเครื่องมือใหม่ๆเพื่อส่งเสริมเพิ่มยอดจำหน่ายและพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่องตามความเปลี่ยนแปลงของโลก มีความพิเศษทั้งส่วนของ SME ผู้จำหน่ายสินค้ากับสสว.และส่วนลดพิเศษสำหรับผู้ซื้อด้วยการมอบโค้ดส่วนลด 50% โค้ด SME 2025 ผ่านแคมเปญออนไลน์ Thai SME Privilege Deals บนแพลตฟอร์ม ช้อปปี้ แคมเปญระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 31 พฤษภาคม 2568 บนแพลตฟอร์ม ช้อปปี้เพื่อส่งเสริมการสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการที่สมัครเข้ารับบริการกับสสว.รวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้เรียนรู้นวัตกรรมต่างๆในการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและด้วยศักยภาพของช้อปปี้ครองใจผู้ใช้งานชาวไทยมั่นใจว่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยส่งเสริมความมุ่งมั่นและตั้งใจของสสว.ในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านธุรกิจออนไลน์ให้กับผู้ประกอบการทั้งนี้ด้วยพันธกิจองค์กรของช้อปปี้อย่างมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ประกอบการชาวไทยผ่านเทคโนโลยี เราจึงมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะช่วยผลักดันและเสริมศักยภาพให้ผู้ประกอบการไทยสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน